ครับพิกัดจับพิกัดเลยอยู่ที่
แดง
องค์การบริหารส่วนตำบลสนมเนาะเลยมานิดหน่อยก็จะเจอร้าน
ครับเลยมานิดหน่อย ป.เฮงโอชาเป็ดย่าง
ปอเฮงโอ ป.เฮงโอชาเป็ดย่าง
ครับผม
นี่ครับก็พาทุกคนเนี่ยมาดูร้านที่มันเป็นเรียกว่ามันเป็นร้านเกษตรเชิงท่องเที่ยวเพราะว่าท่านเปลี่ยนจากที่นานะครับให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในเรื่องของการที่จะเป็นร้านอาหารได้ด้วย
ครับ ครับ
และที่สำคัญที่สุดท่านก็บอกว่า มาอยู่ที่บ้านเนาะดูแลพ่อแม่
ใช่ครับสบายใจ
นั่นนะครับ ประมาณนี้
ครับ
นะครับส่วน
มีความสุขด้วยเห็นได้ได้เห็นต้นไม้ได้เห็นอ่าหญ้าได้เห็นที่
อืม อืม
ที่บรรยากาศที่มันมันมันหาซื้อไม่ได้
อืม อืม
บางคนมีเงินก็ไม่ไม่สามารถซื้อบรรยากาศให้ให้ตัวเองได้นะ
ใช่ครับ
เออ
ความสุขบรรยากาศแบบนี้บางครั้งร้านในเมืองเราก็เป็นเพียงแค่การทานอาหารเนาะ
ใช่ครับผม
แต่สำหรับตรงนี้มันเป็นบรรยากาศด้วย
มันได้ทั้ง ทั้ง
อ่าก่อนสิมาต้อง
โทรก่อนครับ
โทรก่อนไดว่าซั่นบ่เหลือแม่นบ่
<laughs> บ่เหลือครับ
บ่เกินเที่ยงบ่ได้กินไหน
บ่ได้กิน ครับผมโทรมาสั่งก่อน
อ่ะดีอันนี้ ครับสวัสดีครับทุกคนครับมื้อนี้มาอยู่บ้านทับไทยครับผมครับผมตำบลสนมอำเภอสนม <laughs> จังหวัดสุรินทร์นะครับมื้อนี้ก็ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เห็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่มันเป็นเชิงเกษตรครับ และทางหลังเพิ่นนี่ เฮ็ดคล้ายๆกับรีสอร์ทนะครับก็ได้เข้าไปสอบถามเจ้าของร้านที่มาที่ไปจังใดคือได้มาอยู่จังซี่นะครับแล้วก็เป็นหยังจังมาอยู่แล้วก็มาอยู่แล้วก็สิมีแนวคิดจังใดนะครับมื้อนี้ก็เลยมาหาเจ้าของร้านแล้วก็สอบถามเพิ่นนะครับ อ่าพอเจ้าของร้านแล้วครับนี่เจ้าของร้านเพิ่นสวัสดีครับขอแนะนำเจ้าของหน่อยครับชื่อจังใดครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับ ผมตั้มครับตั้มถ้าเกิดว่าซื้ออีหลีกับอวิรุธคำภู เฟซบุ๊ก กับอวิรุธคำภูนะครับผม
ซื้อต่ำคุณต่ำขออนุญาตเอิ้นคุณต่ำสันๆนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
คุณอวิรุธคำภูนะครับก็มาเปิดร้านแบบนี้แต่กี้นี่เฮ็ดงานอยู่ไสจังใดครับ
ครับ ผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับอยู่มิลเลนเนียมออโต้
อืม
บริษัท บี เอ็ม ครับ
ครับ
ก็เฮ็ดอยู่ หลายปีอยู่
อืม
แต่ที่นี่ก็ มันเนี่ยนะเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วเป็นแต่หนี้
<laughs> เฮ็ดงานจังไดคือจะมีแต่หนี้
<laughs> ภาษาภาษีสังคมมันมันหลาย
<laughs> อืม
เออ
อืม
กินเที่ยวแน่
อ๋อ
เออไอ้เงินอนาคตเก่ามาใส่
อืม
เอ่อบัตรเครดิต
อืม
ทุกอย่างที่เขาเปิดให้ให้เฮ็ด
ครับผม อืม อืม
ก็เอามาใส่เออพอสิ้นเดือนมาก็
อ่า บ่เหลือ
หมดเหลือกระจายแต่บัตรเครดิต
อืม
แล้วจะส่งลูกน้ำส่งบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถนี่ก็หลายจิปาถะ
อืม
มีแต่หนี้
อืม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อืม อืม
เป็นหมดแล้วครับผม
อืม แต่สุดท้ายแล้วก็มาเปิดร้านอยู่บ้านแม่นบ่ครับ
ตอนนั้นไปเปิดอยู่ไอ้อ่ากรุงเทพก่อนเอออยู่ไอ้นนทบุรีก่อนครับ
ครับ
ไปเปิดอยู่กับสิบสองปี
ครับ
เปิดสิบสองปีนะว่าก็ ปัญหาเนี่ยมันหลาย
อืม
มันสั่งสมมาหลายว่าเออ
ครับ
เขาเปิดร้านแล้วเขาขายดีแต่ที่นี่
อืม
ที่จอดรถเขาบ่มี
ครับผม
ที่จอดรถเขาบ่มีเพราะที่จอดรถเขาบ่มีเสร็จปุ๊บเขาก็ เกิดปัญหากับคนข้างบ้านแน่คนไอ้
อ๋อ
รอบข้างแน่ว่า ลูกค้าเขาไปจอดอยู่ร้านเขาเขาก็มาว่าให้เขา
อ๋อ อือฮึ
แต่ทีนี้ เฮากันเลยว่าเฮ้ยคุยกับแฟนว่าเอ้ยเฮาอยู่มานี่ก็สิบกว่าปีละเฮาก็
อืม
กลับบ้านเถอะพ่อพ่อแม่เจ้าก็เฒ่าละ
อ๋อ
เออข้อยคิดว่าข้อยเป็นเขยข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งพ่อกับแม่เจ้า
อื
เออ
ม
เฮาไปหาเปิดร้านน้อยๆอยู่บ้าน
อืม อันนี้คือร้านน้อยๆแม่นบ่ <laughs> อันนี้คือร้านน้อยๆเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วอืม
ครับผม ร้านน้อยๆอยู่อยู่บ้าน
ครับผม
เพื่อให้เป็นอาชีพ
อืม ครับผม
ให้มีอาชีพในการ
อืม
เอ่อให้มันมีหยังเฮ็ดในในบ้านนะครับบ่
อืม
บ่บ่บ่อยากมาอยู่ซื่อแต่ว่าธรรมชาติของของผมก็อ่าบ่เฮ็ดนาบ่เป็นเนาะ
อืม ครับผม
เออผมเฮ็ดนาบ่เป็นผมก็ค้าขายอย่างเดียวผมขายของอย่างเดียวผมเฮ็ดนาบ่เป็นแม่เฒ่าก็ถามอยู่ว่าสิเฮ็ดนาเป็นบ่ผมก็บอกแล้วว่าผมเฮ็ดบ่เป็น
อืม อืม <chuckles>
เอ้าก็เฮ็ดบ่เป็นอีหลีเนาะเขาบอกว่าเอาสิเอาข้าวใส่กินกันดูโอ้ยก็ให้เขาเฮ็ดแล้วก็แบ่งเขาตัวละ
อืม อ๋อ
เออแต่ว่าผมบ่เฮ็ดผมก็เลยว่าเออผม
มาเปิดร้านนี้อืมเข้าไปเบิ่งข้างในครับ
มาเปิดร้านนี้ดีกว่า ครับผมค้าขายดีกว่า
ร้านอาหารนี่เฮ็ดหยังขายจั่งใดแหน่
ครับผมครับ
นี่ครับก็มาเปิดร้าน สุดท้ายก็มาเปิดร้านหยังครับร้านเเป็ดย่างเนาะครับเนาะ
สุดท้ายก็กลับมาอยู่ครับผม
อืม
สุดท้ายก็กลับมาอยู่บ้านเพราะว่าเขามีมีวิชา
อืม อืม
ใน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 เรื่องเฮ็ดเป็ด
ครับ
ในเรื่องอันนี้ก็เลยว่าคุยกับอันนี้ก็อันนี้กับภรรยา
ครับผม <chuckles> นั่นน่ะสิ อันนี้เจ้าของร้าน
<laughs> อันนี้
เจ้า เจ้าของร้านแท้จริงแม่นบ่
ครับ ครับแท้จริงเจ้าของร้านแท้จริง
อาเจ้าของร้านแท้จริงเลย
ครับผม
อืม
ก็อ่าเฮ็ดกับ
พี่ๆน้องๆ
ภรรยานี่แหละก็เลยว่าเออ
อืม
เขามาอยู่บ้าน
ครับ
เขาก็หาอย่างเฮ็ดเพื่อให้มีรายได้
ครับ อืม
ปกติผมคิดว่าจะขายได้แค่ สามสี่ โตอย่างนี้ผมคิดได้แค่นั้นเองเนี่ย
อืม ครับผม
ว่าเออมาอยู่บ้านนอก
อืม
ให้ได้มีรายได้แค่มื้อละสามร้อยสี่ร้อยผมก็อยู่ได้ละผมก็พอใจละได้เบิ่งได้เบิ่งดูแลพ่อดูแม่แม่น้ำไปน้ำมันนะ
อืมอืม ครับ
แต่นี่พอเขาเริ่มมาขายอีหลีมันบ่แม่น
อืม
มันบ่แม่นมันมันคนมันมาเรื่อยๆคนมันมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ลูก อืม ครับผม นี่ครับบรรยากาศในร้านเพิ่นนี่
อืม
อันนี้คือแบบบ่ทันถึงเที่ยงนี่หมดแล้ว
ครับผมแต่ว่าผมจะเพิ่ม
บ่เหลือเลยครับผมว่าสิสั่งกลับบ้านก็บ่เหลืออีก
เออผมจะเพิ่มไปเรื่อยๆอยู่ผมจะเพิ่มไปเรื่อยๆ
<chuckles> อืม
ตอนนี้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มื้อนึงก็ยี่สิบกว่าตัว
อ๋อเป็นแบบนั้น
ก็ยังอันนึงตั้งแต่ผมเปิดมื้อแรกผมผมเฮ็ดแค่สิบตัว
อืม
สิบตัวมันก็ภายในสองชั่วโมงมันก็เบิดเบิด
หมดแล้ว อืม
พอเบิดเสร็จก็เพิ่มมาเรื่อยเพิ่มมาเรื่อยเพิ่มมาเรื่อยเออเปิดได้แค่มื้อนี้มื้อที่ไหนนะผมห้าสี่หรือห้าวันที่ห้า
อ๋อ มื้อนี้วันที่ห้าบ่ถึงอาทิตย์อยู่
ยังไม่ถึงอาทิตย์เดียวยังไม่ถึงแต่ว่าผลตอบรับก็
อา ผลตอบรับดีเนาะครับเนาะอืม
ดีครับดีครับ
แล้วทีนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเราย่างไปเบิ่งพู้น
ครับผม
บรรยากาศนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนพื้นที่นาเนาะครับเนาะเปลี่ยนพื้นที่นานี่เป็น
ครับผม
เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเกษตรแบบ
ครับผม
แบบจั่งใดล่ะ แหล่งพักผ่อนหย่อนใจเห็นบ่ด้านนู้นเอามาเบิ่งหม้องนี้กันครับนี่
ครับผม
นี่ อนาคตนี่คิดว่าสิเฮ็ดสะพานแม่นบ่ สะพานแขวน
ครับผมครับ
อืม
เจ็ดสะพานข้ามไปนี่ครับ
อืม
นี่แหละ
นี่แบบนี้
ตรงนี้ คนสวย
นี่ นี่อนาคตก็คิดว่าสะพานข้ามไปทางพุ่นไอ้หม้องนั้นนั่นบ่ครับสิเชื่อมต่อนี่อืม
นี่ครับ ครับ จะเชื่อมต่อตรงนี้แหละครับ
นี่ครับ เป็นประมาณนี้
เชื่อมต่อไปไปหัน
เกษตรบ่มักแต่ก็เฮ็ดเกษตรอยู่
เฮ็ดครับผมไอ้ตัวตัวนี้คือคือบักพร้าวน้ำหอม
แต่ว่าก็ อืม
กับช่วงเขาฮิตฮิตกันว่าไอ้กินแล้วมันคึกก็เลยเอามาปลูก
อืม
ครับผม <laughs> เอามาปลูก
<laughs> เนี่ย อืมมันขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายนำนั่นล่ะปลาหลายบ่
แต่ว่าป่าในนี่ก็หลายนะครับ เลิกสิบเมตรด้วยครับนี่มันเวลามันเห็นมันมันก็ลำบากในการเฮ็ด
โอ้ แสดงว่าเราก็มีแหล่งน้ำแล้วในการเกษตรเราสิปลูกผักปลูกหยังขึ้นมาเราก็มาขายในร้านก็ได้
ครับ ครับ แม่นครับ ผมไอ้เจาะบาดาลไอ้ submerse ลงไปเพื่อจะดูดน้ำ
อืม อ่ะ
บาดาล
เรายังไปเบิ่งทางพู้นกันนะครับ
ออกออกมา
อืม นี่ครับ จากชีวิตเมืองกรุงคนหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ลองเปิดร้านขายของ แล้วก็พยายามสิแบบคำเปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าที่นาซื่อๆนี่ให้มันให้มันเป็นเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะเกษตรเชิงท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ คนก็มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ส่วนซุมื้อนี้โหยหาแบบนี้หลายเดะครับ
แม่นครับ
อืม กินอาหารแล้ว ถ้าไปกินในเมืองในหยังมันก็เป็นแค่ห้องสี่เหลี่ยมซื่อๆ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ไอ้ต้นต้นต้นกล้วยที่ขึ้นขึ้นเปิดร้านใหม่เพิ่งเอามาปลูกไอ้นี่
อ๋อปลูกไว้นี่ อันนี้ก็ใช้
นี่คือแม่นครับ
ปั๊มน้ำ
ใช้ปั๊มน้ำตัวนี้ดูดขึ้นมาตัวนี้ไอ้กะ
อืม บาดาลเนาะครับเนาะ
ครับใส่ submerse
อืม
ลงไปถ้าเกิดน้ำมันหน่อยก็
อ๋อนั่นนะครับ
ดูดลงนี้ลงไป
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อนาคตก็คือสิเป็นบ้านต้นไม้ในแถวนี้เนาะ
น่าจะ
คาดว่าสิเป็นจั่งซั้นนะครับ
น่าจะ น่าจะน่าจะดีครับเพราะว่า
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไปครับ
มัน มันสิเป็นแลนด์มาร์กเลยครับเฮ็ดบ้านต้นไม้แล้วเชื่อมต่อจากหลังนี้ไปหลังพู้น
เออ
อู้ มันสิเป็น perfect แรงนะครับนั่นมุมนั้นมุมนี้ร้านอาหารอยู่หม้องนี้นี่
ครับ
อู้ สุดยอดเดะนี่
แม่นครับ แต่ก็ค่อยๆ
เดี๋ยวผมท่าเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเรื่อยๆเดะ
ครับผม
ต้องเฮ็ดเดะ
ครับครับ
<laughs> ต้องมีต้องมี
ครับ
เพราะว่าเรามีอยู่แล้วคือ
ครับ
ทรัพย์สินเรามีอยู่แล้วคือต้นไม้เห็นบ่ครับหม้องอื่นบ่มีเดะครับ
ครับ
แต่หม้องนี้มีนะ
อืม มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะ
อืม นั่นแหล้วครับนี่เฮ็ดสะพานข้ามไปแต่ละต้นแล้วก็ย่างเสิร์ฟอาหารนี่อู้
ต้นไม้ใหญ่ๆ ครับ
บ่ธรรมดาเดะครับนี่ นี่ครับ และหม้องนี้
แต่ตรงนี้ก็สิเอาไอ้อิฐทางยางมาปู
อืม
เดี๋ยวฝนตกมันก็สิหญ้าขึ้นเขียวเนี่ยแต่ตอนนี้มันเริ่มสร้างตอนหน้าแล้งเนาะมันก็
อันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นนะครับเนาะ เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ จุดเริ่มต้นของคนคนหนึ่ง
นี่ครับ อืม
ที่ใฝ่ฝันอยากจะมีร้านอาหาร
อืม
ครั้งหนึ่งผมกับความคิดผมนะว่าผมอยากจิบกาแฟแล้วก็หดน้ำหญ้าต้นไม้หดหญ้า
แล้วก็กลับ อืม
เออแต่ว่า <laughs> มาถึงมื้อนี้มันก็มันก็ได้หดอีหลีแต่ก็บ่ค่อยได้หดดอกเพราะว่าเฮ็ดอาหารเนาะ
อืม อืม
เออต้องขายของต้องแหนงต้องเตรียมของต้องเตรียมหลายอยู่
ครับ อืม แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้อยู่บ้านแหละ อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นข้างๆเนี่ยเป็นที่นาเราแล้วก็เป็นต้นไม้ที่เราปลูกเราได้เห็นน่ะ
แม่นครับ แม่นครับ อยากกินกุ้งก็ได้กินกุ้งนี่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 เออใส่กุ้งดักกุ้งนี่นะครับ
ใส่กุ้งดักกุ้งอีก อืมนี่ครับ
กุ้งหลายนี่
สระน้ำสระนี้ครับ
ก้อยกุ้ง
นี่ครับก็เป็นเกษตรผสมผสานแล้วก็มา
อืม
จัดการนะครับนี่สะพานแขวนข้ามไป
ครับ สะพาน สะพานตัวนี้ก็ที่ให้ให้มันยาวกว่านี้
อืม
ในอนาคต
ครับ นั่นแหละครับเบิ่งสภาพพื้นที่
ตรงนี้จะเอาเอากล้วยมาปลูกก่อนครับ
กำลังปรับสภาพพื้นที่ครับตอนนี้นี่
ครับผม จะเอากล้วยมาปลูกก่อน
อืม
อันนี้ยางหน้าผมเคยปลูกมาไว้ <laughs> เนี่ยแถวนี้ปลูกยางหน้า
นู่นตะกี้ก็ปลูกยางนา ก็มีแต่คนว่าบ้าบัดนี้ปลูกยางนา <chuckles>
ปลูกต้นมะลุง ครับผม ทีนี้ก็อ่าบ่มีคนดูแลก็เลยถอนไปช่ำไว้
อืม
ถอนไปช่ำไว้อยู่หม่องไอ้ไอ้ ที่หน้าอีกหม่องหนึ่งของลุง
อืม ครับ
ช่ำไว้แต่ว่ารอให้หน้าฝนก็สิเอามาปลูกอีกคือเก่า
อืม ครับ อืมเพราะว่าเจ้าของได้มาอยู่บ้านแล้ว
นั่นแหละ แม่นครับ
อืม
ได้ดูแล
อืม
เพราะว่า ถ้าเกิดเขาบ่เฮ็ดเองครับ
ก็บ่มีไผเฮ็ด <chuckles> บ่มีไผสานต่อ
ก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดนะ บ่มีใครสานต่อ
อืมนั่นแหละครับ
อืม
location เพิ่นนี่เป็นแบบสบายๆครับนี่
แต่แต่อันนี้ก็เป็นที่ ที่ของญาติพี่น้องติดกันเบิดนะ
อืม
อืมของพี่ของน้องเรา
ครับผม
อืมอันนี้ผมเป็นเขยเด้อแต่ว่าที่เมียบ่เป็นที่ผมดอก
อืม ครับผมแต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็เห็นด้วยแม่นบ่ครับเนาะนี่อืม
ที่เมีย ครับผมแม่เฒ่าก็เราก็เห็นด้วย
ก็ถือว่าโอเคครับนี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งครับของจากชีวิตโรงงานแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็พยายามสิแบบสร้างรายได้และที่สำคัญที่สุดก็
ครับ
เห็นคุณตั้มบอกว่าสำคัญที่สุดอีหลีก็คือได้กลับมาเบิ่งพ่อแม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
แล้วกลับมาอยู่บ้านเรา
ครับ
อยู่หม้องใดก็บ่ม่วนคืออยู่บ้านเราเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดหม้องอื่นแล้วก็โรงจอดรถเอ๊ยที่จอดรถก็มีปัญหาแต่ว่าหม้องนี้นี่โอ้สบายเลยนะครับเนาะ
<laughs> จอดได้เป็นร้อยครับ <laughs> เออ
บ้านเรานี่ มาลงไปเนาะ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราได้สร้างรายได้ให้กับอ่าคนชุมชนนำเกิดการจ้างงานขึ้น
อืม ครับ
ครับเกิดการจ้างงานขึ้น
อืม
อ่าคนญาติพี่น้องก็ได้มีงานเฮ็ด
พี่ อืมก็มีรายได้เนาะ
มีรายได้ ครับ
ดึงรายได้กลับสู่ชุมชนเราก็ได้อยู่บ้าน
เออ แม่นครับส่วนหนึ่งผมผมได้ผมก็แบ่ง
อืม
อ่าคนนี้ได้หน่อยแน่คนนี้ได้หลายแน่ก็ต้องแบ่งเพราะเรามีรายได้
อืม ครับผม
ต้องอยู่นำกัน
อืม
ทุกคนก็ต้องมีรายได้เบิด
ครับผม
ผมก็เฮ็ด ตามความฝันผมว่าเออผมเคยบอกว่าผมถ้าเกิดผมมาสร้างร้านอาหารอยู่นี่
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันบูมมันขายดีทุกคนก็จะมีรายได้ทุกคน
ครับ ครับผม
อืมบ่ว่าแต่ผมผมได้หลายผมก็จะแบ่งหลาย
อืม
ผมได้หน่อยผมก็แบ่งหน่อย
ครับ
ที่คุยกันไว้
นี่แหละครับก็ถ้าเบิ่งครับอีกประมาณจัก เดือนสองเดือนหรือบ่อีกปีหนึ่งเนี่ยหม้องนี้ก็สิเขียวขจีขึ้นแล้วก็สิเป็น
ครับ
ร้านอาหารนะครับเชิงเกษตรนะครับก็แวะมาได้ครับอยู่ที่บ้านทับไทย ตำบลสนมอำเภอสนมอ่าจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ก็
อำเภอสนมครับ
นี่ครับพามาเบิ่งกันขอบคุณเจ้าของร้านคุณตั้มหลายๆครับมื้อนี้ที่พามาเบิ่งแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับก็แวะมาได้ครับรายละเอียดเดี๋ยวผมสิลงไว้ด้านล่างวิดีโอเนาะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม
ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ Facebook
ครับผม
อ่าก่อนสิมาต้อง
โทรก่อนครับ
โทรก่อนได้ว่าซั่นบ่เหลือแม่นบ่
<laughs> บ่เหลือครับ
บ่เกินเที่ยงบ่ได้กินไหน
บ่ได้กิน ครับผมโทรมาสั่งก่อน
อันดีอันนี้ อันนี้ดีได้ที่ผมแบบทักมาก่อนบ่ซั่นบ่ได้กินแท้ๆ
ครับผม <laughs> ครับผม
<chuckles> โอเคครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ